เวลา 14 นาฬิกา 5 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออก ณ วังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ พลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 พร้อมด้วยคณะข้าราชการตำรวจภูธรภาค 5 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานกาชาดประจำปี 2565 และร้านค้าชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค 5 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายยุทธนา เจียมตระการ กรรมการมูลนิธิ SCG นำคณะผู้บริหารมูลนิธิ และคณะผู้จัดการประกวดโครงการรางวัลยุวศิลปินไทยประจำปี 2565 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางอัชรา นิสัยสัตย์ พร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือสารานุกรม Encyclopedia A ถึง Z เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย นายเรืองศักดิ์ สุขเสียงศรี ผู้ควบคุมวงปี่พาทย์พาทยรัตน์ นำคณะครู พร้อมด้วยนักดนตรีและนักร้องวงปี่พาทย์พาทยรัตน์ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายระนาดกระเบื้อง ซึ่งทำโดยนายอุเทน เปียหลอ ครูผู้ฝึกสอนนักดนตรีและนักร้องวงปี่พาทย์พาทยรัตน์ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ 2 เมษายน 2566